กินข้าวมีหยังก็กินนำกันเนาะมื้อนี้มียำผักออดล่ามเมืองหลวงตำมะฮุงปักเสได้นี่
กะดำ
อะอะแม่ไผกินกินแม่ไผโดย
กะดำตำแซ่บ โอเค มาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
ก็กินข้าวเที่ยง
ได้เฮียน ได้เฮียนหนังสือได้เฮียนอ่าหยิบศิลแล้วก็เพิ่นเลี้ยงอาหารพร้อมขอบมกขอบใจแม่แก้วหลาย
มี มีหยังก็กินนำกันอ่าซุ่มไปเลยอะกินกิน
เดี๋ยวทั้งวีซ่าเดี๋ยวทั้งกินข้าว
ได้ทั้งวิชาได้ทั้งเงินทองเนาะ
โดยโดยอะกินเลยเอาเด้อคีบเอาเด้อมีหยังก็กินนำกันเนาะหมู่มายามก็มีแต่ทนนี่แหละ นักเรียนก็ได้ก็ได้กินนำกันทั้งนักเรียนทั้งหมู่เนาะ
ๆเลย
ลูกหลาน
ทั้งลูกทั้งหลานเลย
อืมลูกข้างล่าง
ทั้งลูกทั้งหลาน
พอดีเลยเนาะ
โอ้งามจบปัญญา
โอ้เนี่ย แต้มเนาะแต้มขนาดนะ
เอาไปหยิบบันนี้น่ะ
นี่
มื้อนี้จนค่ำนะ
อะหยิบหยิบพอดีให้มันเพียงตัวนี้โอ้มันจะ
มื้อนี้เอาจบคำ
เนี่ยออกเลย
สุดเลย แล้วก็มาหยิบตัวนี้บันนี้นะ
ด้วย
หยิบตัวนี้โอ้มานี่โอเค
โดยให้หลานแล้วตัวนั้นก็หลานจะติดตามใหม่
โดย
ดาบอยู่ว่าติ
โอเค มาฮอตนี่กะมือนี้นักเรียนไล่เนาะจนฮอตจากโมงนี่นะ
หกโมง
หกหกโมงครึ่งจังแล้วเนาะอ่า อันนี้กะเป็นอะไรผ่านการที่ว่าแม่แก้วซ่อนมานี่
เข้าใจหลายเรื่องแม่แก้วเอ้ยขอบใจหลายๆแม่แก้วที่ให้ความรู้มาเนาะ
อืม
ผ่านมาก็เคยได้เรียนอยู่หน่อยนึงแต่ว่ามันบ่เข้าใจชัดเจนปานนี้เนาะขอบใจแม่แก้วหลายๆ
เวลาแม่แก้วมาสอนแล้วเข้าใจง่ายเนาะตัดก็เป็นไว
โดย อันนี้ก็พอดีเป๊ะแปลว่าบ่มีประสบการณ์หยังเลยเนาะ
โดย โดยบ่เคยเลยแม้แต่แค่หยิบจักก็ยังบ่เคยนี่ถือว่าครั้งแรกเนาะแล้วมาเรียนหยิบแล้วก็
มานำ มานำยาเพิ่นเนาะ
มานำยาไฟแล้วก็เลย
แล้วก็เลยว่าได้มาเฮียนเนาะเพราะก็
โดยได้ได้มาเรียนนำ
เที่ยวไปซื้อสิ้นอันนี้ซ้ำหุ่นแม่แก้วเนาะเอวสาวหกสะโพกสามสิบห้าเนาะอืมซ้ำแม่แก้วเลยอ่า
แม่ โดย
อันนี้แม่ไผ่นี่อ่าเอวสามสิบสองสะโพกสามสิบเก้าโดยกาพอดีเป๊ะเนาะอันนี้เป็นสิ้นหัวกอยเนาะเดสิ้นต่อกอย หุ่นกะเป๊ะเลยอ่า
เสื้อกับซิ้นก็เข้ากัน
โดยเข้ากันเลย อันนี้ได้เป็นอะไรผ่านการเรียน
อ่า โดย โดยเข้าใจหลายเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือว่าหั่นแหละบ่เคยหยิบจักรไฟฟ้าเนาะแล้วก็บ่เคยหยิบซิ้นเนาะแต่ว่ามาเรียนมื้อนี้ Maekeo Saycocie ได้ดีหลายเนาะเข้าใจง่ายเนาะแล้วก็มีแต่พยายามจะไปหยิบคืน
โดย
เฮ็ดให้ได้บ่เข้าใจตัวใดสิถาม Maekeo เนาะ
โดยมีแต่ไปละก็ไปต่อยอดเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นในหม้อเนาะก็ไปหยิบให้หมู่อยู่ห้องการเนาะโดย
โดยขอบใจ โดย
อันนี้ได้เป็นอะไรผ่านการเรียนนะ
ขอบใจไม่แก่หลายๆโอ้ยเข้าใจร้ายขึ้น
โดย เนาะเอลเอล
ยิบกัน เอลซีซี
สี่สิบสะโพกสี่สิบเจ็ดเนาะอ่าเป๊ะเลยเพิ่นว่าได้นุ่งสิ้นงามสินุ่งไปส้มโพดเพิ่นว่า
โดยโดย
นุ่งขาวาดนุ่งขาวาด
สิไปเข้าวัดพอดีเลยเนาะแล้วลูกได้เป็นอะไรนักเรียนอยู่ดง
วัด
เข้าใจ
โลกบ่นี่
โดยนักเรียนอยู่ดงโลก
โดยแม่นแหละ
เป็นอะไรผ่านการเรียน
เข้าใจ แม่แก้วอธิบาย เข้าใจง่าย
อืม
หยิบได้ไว
เลย
โดยบ่มีประสบการณ์
เลยอ่ะย่างเบิ่งเด้อบัดนี้ย่างเบิ่งเด้อ
อืม
เดินแบบ
เดินแบบเบิ่งเด้อย่างไปเบิ่งเด้อปินหน้าปินหลังเบิ่งเด้อเอออ่ะไปเลยเอออ่ะย่างไปเลยปินมาเลย
ขอแต่ละคนค่ะ เออเอา
เออย่างไปเลยเบิ่งกล้องไเลยย่างมาเลยไล่เนาะนักเรียน
หลาย
นักเรียนไล่ละกาจนพอดีคำเนาะกาประสบผลสำเร็จเบิดทุกคนเลยเนาะกาเข้าใจดี ก็คือ Maekeo เว้าหั่นแหละผู้ได้ยักเฮียนฟรีเนาะกาเข้าไปในโพสต์ที่ปักหมุดไปสมัครอยู่หั่นแล้วก็เสร็จเข้ามาห้าเบอร์ Maekeo เก้าสี่สองสี่เก้าห้าหกหนึ่งเนาะแล้ว Maekeo ก็สิจัดคิวให้ตามนั้น ถ้าผู้ได้บ่ได้มาสมัครแต่โดนแล้วก็แม่นเสร็จเข้าเบอร์ Maekeo ตัวที่ว่า Maekeo เอาให้นี่เนาะโดยก็มีแต่ขอบใจหลายๆเนาะวันนี้นะ
ขอบใจ Maekeo หลายๆ
ขอบใจมีแต่ไปต่อยอดเอาเองเนาะหมู่ก็เก่งผู้ใดก็เก่งหมดทุกคนวันนี้นักเรียนเก่งหมดทุกคนเลยเนาะ
โดย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บาย
ขอบใจหลายๆ